โอ้ย อีหล่ะ
ฮะ
ชั่วอายุครบ25 ปีสิบ่สูงส่ำต้นบักต้องนี่บ่
โอ้เว้าบาปข้อยหลายอ้ายก็ได้
ขาก็ยาวออกยาวออกเนาะ
บ่ยาวส่ำนี้แล้วพอแล้วมันบ่ยาวอีกแล้วแหม
แม่นบ่
แม่น
ให้ยาวแต่ขาแต่แขนเด้ออันอื่นอย่ายาว
โอ้ยเนาะ
ยาวแล้วมันบ่มีแนวค้ำมันล้ม
เว้าไปทั่ว
<laughs> บ่ ต้นกล้วยต้นหยังนะ ซุมปลูกไว้ มันสิล้มซั่นดอก เอื้อยเจ้าบ่โทรมาจักเที่ยติ
บ่
หือ
บ่โทรมาแหม เพิ่นบ่โทรหาอ้ายว่าซั้น
บ่ มิด
สงสัยเพิ่นไปมีผู้บ่าวเออ
โทรจั่งใดก็บ่รับ อีหล่าก็อยู่นี่ล่ะอ้ายสิเบิ่งสิแยงเอาดอก
อืม
น้องก็คือน้องน่ะ ฮักแพง มีน้องอยู่ผู้เดียวนี่ ผู้อื่นก็บ่ทันมา
เอ้าแต่ว่ามีน้องผู้เดียว
เอ้าตอนนี้นะ ฮักอีหล่านี่ล่ะหลายกว่าหมู่
แม่นบ่
แม่น
ตอนนี้ก็ฮักอีหล่าหลายๆกว่าหมู่บัดมาอีกเออก็ฮักอีนั่นหั้นแหละหลายกว่าหมู่
ว่าคือรู้จัก
โอ๊ยก็รู้แหล้วเนาะนิสัยอ้าย <laughs> เว้าแหม
<laughs> คือบ่ว่าสันดานกูซ้ำซะ <laughs>
บ่เว้าจั่งซั้นมันบ่ม่วนแหม
บ่
แม่น
โอ้ยเนาะ
โอ๊ย อ้ายเคย
หือ
ข้อย ขออนุญาตไปธุระแป๊บหนึ่งเด้อ
อยาก ฟังเสียงรถไฟอีกติพุ่น
บ่
อนุญาตหยัง
ไปธุระแป๊บหนึ่ง
อ๋อธุระหยังคือด่วนแท้
จั่งได้มา โอ๊ยเนาะฟ้าวไปฟ้าวมาก็ด่วนแล้วเนาะ
ใช่บ่ โอ้ย นางนี่แหมไปหยังโดนแท้วะ เออ งูแฮ่งหลาย จักเบิ่งบ่บุย่างไปเหยียบคอมันตับบาดเดียวนี่ หน้าแหล่ขึ้นกับหม้องเด้อ โอ้ยนานมาแท้นำเบิ่งกันนะเว้ย บักเหลี่ยมใหญ่แฮ่งหลาย เออ มันเฮ็ดหยังอีอันนี้แหม
โอ๊ย
เอ้า หาหยังน้อบาดงวกซ้ายงวกขวา คือบ่เห็นก้มเอาวะ หาหยังวะ มีแต่ผัก ผักลืมผัว บ่เก็บแม่นดอกมันสิลืมผัววะ เอ้า นี่ดิ แม่นหยังน้อบาดนี้ ใส่ใบตองไว้อย่างดี กุ้งตาบ่ดีตาฟางโอ้ย อิหยังน้อ ลืมไว้เฮ็ด โอ้ย เอาไปให้เซอร์ไพรส์กันนะ มีความดีความชอบ ไว้ใบตองอย่างดี อ่ะ ใช่ล่ะ โอ้ย
ปวดขี้โอ้ย อืม เฮ้ย มีคนเลย และนั่น โอ้ย แม่เอ้ย โอ้ ดีไม่ยับ ไปบ๊ายบายขี้ เกือบมันเหยียบขี้เจ้าของห้ามัน แม่อันแม่เอ็มอย่างแม่เป็นไงยันเอ็มอย่างแม่ คืออย่างน้อคืออย่างน้อ <coughs> บ่ได้แล้ว
ยัง <laughs> ฮะ
อย่างดาว
มาแต่ไส
ค่ะ เข้าไปขี่เมื่อกี้อะ
ฮะ
ไปขี่ บ่ต้องถามเรื่องอื่นเนี่ยบ่ต้องเรื่องอื่น
แตงโมดิ
อิหยังน่ะ
เดี๋ยวของไปขึ้นแตงโม
อิหยัง
ฮะ
เออ
<laughs> อิหยัง
หยุด
ฮะ
ไปใส่
เอ้า สิไปหาแตงโม
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
อิหยัง
อิหยังนะ
เอ้า ของแตงโมมันลืม
อิหยังอยู่ข้างหลังอะนะ
ของแตงโม
ยกมือขึ้น
เอ้า มันของผู้หญิงผู้หญิง
ยกมือขึ้นก่อน
มันเบิ่งบ่ได้
เบิ่ง ยกมือขึ้น
สิยกมือทางไหน บ่ตำรวจจับไฮโลเนาะ
อิหยังนะ
สิมีหยัง
ข้างนี้เด้ บ่ ข้างนี้เนี่ย
เออ
สองมือเลย
โอ้ ก็ของเขา
เบิ่งแหน่ มันหยัง ดอกกุหลาบ
บ่ละ เป็นบ้า อี อี
เกะ
เอื้อ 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 โอ้ย หามึงเอ้ย เอื้อ ขี้
เอื้อ เอื้อ แม่งเอ้ย กูจบๆ งามๆ มันขี้เหม็นแก ว่ามันกูลบขี้เจ้าของแล้วมันขี้อีก ช่วยครับ ช่วยแน่แม่งเอ้ย
เอ้า ไอ้เขยไปไสวะ บอกให้ถ่าอยู่นี่ คือบ่ถ่าแหม
ไปไง
เอ้า เอ้า เป็นหยังนี่
เดี๋ยว
เอ้า เป็นหยังอ้าย
เบิ่งหน้า หน้า
ขี้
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 เอามาแต่ไส หั่น
มองอีหล่าไปเฮ็ดหยังอยู่หั่น ไปนั่งหยังอยู่หั่น
เอ้า ก็ไปขี้แหม ก็ไปขี้แหม
ขี้
บ่มีเวียกหยังเฮ็ดหวะ คือมาเล่นขี้น้องแหม
ว่าแม่นลืมของ
ขี้
เมาแล้ว ดื่มกาแฟให้มีประโยชน์ต่อร่างกาย อย่าลืม ดื่มกาแฟเก้าดี คอฟฟี่พลัสเด้อ